未完成さそう僕は未完成なんだみんな生きる限り日々努力してその度に学んで七転び八起きもしも僕が明日死んでも何かここに残せるようなそんな人間になりたいやりたいって思いながら日々生きてる。ひゃくてんじゃないこの僕にひゃくてんつけるのは分かって。
กันหน่อยเร็วกองเชียร์ตบมือหน่อยเร็ว
ขอบคุณกองเชียร์นะครับที่ดีครับ
โอ้โหนี่แหละสุดยอด
แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเติร์ดเกียร่านะครับยามาฮ่า เอ เอส นะครับคิวเอทีคอร์ครับสุริยาครับที่
ครับผม คีล่าเนี่ย
แล้วทีโอทีนะครับโดยที่สุมินะครับเป็นฮีโร่กำแพงเพชรครับ
ครับผม พีโอที อย่าลืมสุดไหม ครับผมอย่าลืมคีล่านะครับแล้วก็รวมถึงแกสปอร์ตเนี่ยธรรมรัฐคอนกรีตนะครับยูแมจำกัดฮีโร่กำแพงเพชรนะครับ เอ็ม แอนด์ พี The Corner เนี่ยฮะ แล้วก็รวมถึงทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วยนะครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับ
คุณดีคุณปิ๊นบอกแค่ครับแค่นะครับ อะไรไง ผม เสียงเก่า
Man of the Match ยิงยิงวันนี้
อึดอัดพอสมควร แต่ชนะก็ภูมิใจขอบคุณพี่ๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนที่คว้าสามแต้มกลับลำปางได้เพราะเรามาเราก็หวังแต้มกลับอยู่แล้วก็สามแต้มถือเป็นโบนัสสำหรับคนเชียงรายทุกเอ้ยคนลำปางทุกคน ครับก็ขอบคุณขอบคุณจริงๆครับ
ดูน้องรักครับสลันสีเดชครับโคตรเหี้ยเลยครับ มัดอย่างนี้ต้องสละสายรองเท้าแล้วครับ <laughs> ดูครับจะจะแก้ไงครับ
な僕自身がそれがどうだっていいんだ人は
ถ้าเอาแบบชัวร์ๆเลยก็ประมาณห้าเดือนครับผมก็ปลายๆเลขสองครับก็ดูโปรแกรมแล้วก็ เห็นเพื่อนๆเล่นก็ อยากจะเล่นด้วยแต่ว่า ก็ เพื่อทีมก็ต้องทำตัวเองให้ดีครับไม่อยากจะแบบเจ็บแล้วฝืนลงไปเล่นแล้วก็มันจะส่งผลเสียกับทีมครับผมก็ ขอให้แฟนๆรออีกนิดนึงครับ ตอนนี้ผลงานทีมเราก็ยังดีอยู่ครับ ก็ขอให้มาเชียร์กันทุกนัดเหมือนเดิมปีนี้ยังไงก็แชมเปี้ยนลีกแน่นอนครับ
人の姿に涙こぼしたりさ。
จนนี้เรามาถามความรู้สึกแฟนบอลและนักเตะนะครับ ว่าหลังเกมการแข่งขันทุกคนมีความรู้สึกยังไงบ้างกับสามแต้มในวันนี้ครับ ตามผมมาครับ งั้นเอานี่ครับทีมงานถ่ายทอดก่อนเลยครับว่า วันนี้มีความรู้สึกยังไง กับเกมในวันนี้ครับ
ครับก็สนุกครับและดีใจกับสามแต้มนอกบ้านนัดนี้ครับ
ครับดีใจมากเลยใช่ไหมครับแล้วการถ่ายทอดวันนี้มีติดขัดอะไรไหมครับภาพคมชัด
อินเทอร์เน็ตล่มครับติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่าอยู่ข้างนอกสำนักงาน
อินเทอร์เน็ตล่ม อ๋อและอันนี้อันนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับที่คนที่อยู่ทางบ้านดูการถ่ายทอดไม่ค่อยได้สบอารมณ์กับเท่าไหร่ด้านหน้าลำพูนก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ ให้ไปดูที่สนาม มันมันจะมีอารมณ์การแข่งขันที่เร้าใจยิ่งกว่านี้ครับขอบคุณทีมงานถ่ายทอดมากครับครับผมอ่าเราต่อไปนะครับเราจะมา ตามแฟนคลับ
อันนี้แฟนคลับวันนี้
รุ่นเดินนะครับว่าความรู้สึกสามแต้มวันนี้
วันนี้เยี่ยมค่ะ วันนี้เยี่ยม
มีความรู้สึกยังไงครับ
วันนี้เยี่ยมมากเลย
ดีใจเหมือนได้แชมป์เลยค่ะ
วันนี้มีความสุขมากๆเลยค่ะสำหรับลำปางเอฟซี
ดีใจเหมือนได้แชมป์เลยนักเตะทุกคนทำได้ดีเยี่ยม
ใช่ น้ำเตะทุกคนเราหัวใจสู้อยู่แล้วลำปางเอฟ
อ่า แล้วก็อยากให้ เป็นอย่างนี้ตลอดไปค่ะเชโยอ่ะ
ซี สู้สู้
สู้สู้
อ่าเราเราตามมาเรื่อยๆครับตามมาเรื่อยนี่เป็นรุ่นเก่ารุ่นปลาเก่าแล้วเราไปหารุ่นเด็กๆมาแล้วครับนี่ครับน้องสีมอยเดินทางมาจากเชียงใหม่เลยนะครับเด็กฝึกงานจากเชียงใหม่มั่นใจนัดนี้สามแต้มถึงมานะครับ
เพิ่มไฟแป๊บหนึ่ง
อ่าเพิ่มแฟต บ่งบอกถึงสีผิวนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนี้เขาสวยเขาสวยแล้ว
มีความรู้สึกยังไงครับวันนี้กับสามแต้ม
ชนะแล้วค่ะ ก็ดีค่ะ
ถ่ายรูปกับสุรพงษ์เนี่ย
ชนะมาทุกนัดครับลำปาง
ค่ะ ชนะทุกนัดค่ะ
ครับแล้วนัดหน้าลำพูนไปเชียร์แน่นอน
ไปแน่นอนค่ะ
แน่นอนครับเชียงใหม่ลำพูนนิดเดียวเนาะ
ค่ะ
เจอกันที่ลำพูนครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับผม เอาแล้วครับเรามาเจอโต้โผใหญ่ นี่นะครับมาแล้วครับเราเราจะมาถามของสตาฟก่อนนะครับเดี๋ยวแม่แป๊บหนึ่งนะครับ ความรู้สึกสามแต้มวันนี้
ก็ก็ ก็ก็ก็ดีครับก็สนุกครับเจอเกมอึดอัดอย่างนี้ตลอด เราก็ต้องอดทนครับอดทน
นาเซบอกเราจะเจออย่างนี้ตลอด
เจอเจออย่างนี้ตลอดครับเพราะเขารู้แล้วว่าศักยภาพเป็นยังไง แล้วก็เขาก็ต้องเขาก็ต้อง เราก็ต้องอดทนนะครับ อยากให้กองเชียร์ ช่วยอดทนกับเราด้วยนะครับผลสกอร์อาจจะไม่ไม่ไม่เยอะนะครับ แต่ขอให้ได้สามแต้มสามแต้มออกนอกบ้านได้หนึ่งแต้มเราก็ภูมิใจแล้วครับ ครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมากเอามาพอดีแล้วนักเตะครับตัวแทนนักเตะ นักเตะครับวันนี้ ลงในไป ได้ลงไปในช่วงครึ่งหลังนะครับแล้ว ผลงานนะครับ ความรู้สึกในวันนี้มีความรู้สึกไงบ้างครับ
ดีครับดี ยังมีส่วนร่วมกับเกมน้อยไปหน่อยครับ
ครับผม
แต่ก็ดีครับพวกน้องพวกน้องพวกเพื่อนเล่นกันได้ดีครับ แล้วก็ดีใจวันนี้ได้สามแต้มก็ดีใจครับ
ครับผมครับผม
ก็อยากให้ตามเชียร์กันต่อ
ครับผมฝากถึงแฟนบอล
ก็อยากให้ตามเชียร์ไปเรื่อยครับเพราะว่าบอลมันเพิ่งสี่แมตช์ห้าแมตช์ครับแล้วตอนนี้เรามาเรามาในทิศทางที่ดีแล้วครับตอนนี้เรามาในทิศทางที่ดีก็ ก็พยายามจะเก็บสามแต้มสามแต้มพยายามจะเล่นทุกทุกนัดที่ลงจะพยายามจะเล่นให้ดีที่สุดจะทำให้ดีที่สุดครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับเจนรงค์วงน้อยนะครับขอบคุณมากครับ เอาละมามาผู้ทำประตูชัยนะครับ นี่ครับโอ้โหผู้ทำประตูชัยครับ
สัมภาษณ์แล้วพี่สัมภาษณ์แล้ว
ผู้ทำประตูชัยครับ ยกเบียร์กันอ่ะมาแล้ว ทำทำไมครับ เอาไม่เอาครับโอ้สร้างภาพไม่ได้ ความรู้สึกหลังเกมการแข่งขันนะครับเมื่อกี้เรา
อ่าอ่าหลบหลบหลบให้แม่
เราซ้อม
หลบให้แม่หน่อยหลบให้แม่หน่อย
ความรู้สึกหลังเกมการแข่งขันเมื่อกี้ไม่เอาเอาใหม่
หลบให้แม่หน่อย แม่สัมภาษณ์ เอาใหม่กัน
เมื่อกี้สามแต้มนะนี่เราไม่เอาครับเรานี่เอาความรู้สึกจริง
หลังเกมการแข่งขันก็สนุกดี เพราะว่า ในวันที่เราเล่นไม่ดี แต่เราก็สามารถเก็บสามแต้มได้ถือว่า เราค่อนข้างมีโชค
วันนี้เราเราเรา
โอเค เราโชคดี
วันนี้เราเรามีโชคถึงได้ชนะโอเคครับขอบคุณมากแม่ขอบคุณครับครับ
ไม่ต้องบอกเราเก่งวันนี้เราเก่ง สู้อารมณ์เก่ง
เดี๋ยวเรา ไปหาฝ่ายทีม ถ่ายทอดครับวันนี้ได้ข่าวว่ามีอุปสรรคเล็กน้อย
อ๋อ ครับ ก็เอ่อเรื่องเรื่องการถ่ายทอดนะฮะอ่าปัญหาใหญ่ก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ต ซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์จาก ที โอ ที นะฮะวันนี้บอกเลยว่า test ก่อนก่อนถ่ายทอด ออกมาที่ ศูนย์จุดเจ็ด ไม่ถึงเมกนะฮะไม่ถึงเมกแต่ว่าพอถ่ายทอดไปได้ครึ่งชั่วโมง อ่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตหลุด แล้วก็ลดลงมาเหลือ ศูนย์จุดสอง
ต่ำมากเลยนะครับ
ต่ำมากเลยฮะทางนั้นสัญญาณออกไปไม่ค่อยดีแต่ว่าเราก็แก้ปัญหาด้วยว่าเรา สามจี เข้าไปช่วยในช่วงท้ายเกม แล้วก็ครึ่งครึ่งหลังมาเจ้าหน้าที่ก็แก้ไขให้ปรับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ด ก็ครึ่งหลังถือว่าโอเคฮะคุณคุณลองคุณลองคอยเช็คให้ที่ทางบ้านก็ถือว่าเยี่ยมครับวันนี้มีความสุขหมด
ก็ ครับผมทุกคนก็อยากให้ฝากถึงแฟนบอลทุกท่านนะครับให้กำลังใจในการถ่ายทอดด้วยนะเพราะว่าทุกครั้งที่การถ่ายทอดมันมีอุปสรรคต่างๆนานานะครับ
ฮะ
อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นบอกว่าให้มาอยู่ที่สนามนะครับให้มาดูที่สนาม
ฮ่าใช่
มันจะมีบรรยากาศที่เร้าใจมากเลยนะครับนัดหน้าไปลำพูนขอให้ไปกันเยอะๆนะครับ
หาไปเยอะๆไปเยอะๆเลยเพราะว่าอยู่อยู่ใกล้บ้าน
ถ่ายทอดมัน ใช่ครับถ่ายทอดคือมันจะมีอุปสรรคนานานะครับแต่ว่าไปดูที่สนามจะมันที่สุดแล้ววันนี้ขอบคุณฝ่ายประชาสัมพันธ์มากครับพี่ขอบคุณครับครับครับ
เออโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ค่อนข้างจะอึดอัดนะครับวันนี้ค่อนข้างจะอึดอัดเพราะว่ากำแพงเพชรมาตั้งรับไม่ใช่มานะครับตั้งใจตั้งรับ กำแพงเพชรเล่นในบ้านแต่เหมือนกับเขาออกมาเยือน วันนี้ทีมเราค่อนข้างจะ กดดันตัวเองเพราะตามก่อนแข่งเรารู้สึกจะเป็นต่อนะครับแต่พอแข่งจริงกำแพงเพชรรู้สึกว่าเล่นหลังห้า ก็ค่อนข้างจะเจาะยากเขารับลึกด้วยครับ พอครึ่งหลังมีการเปลี่ยนเกมเปลี่ยนผู้เล่นโอเคบอลเรามีมิติมีสีสันมากขึ้น ก็สามแต้มก็สำคัญครับถือว่าประสบความสำเร็จ ลูกเดียวก็ถือว่าชนะโอเคครับ
ผมบอกไปแล้วว่าวันนี้ยังไงก็ชนะเชื่อผมไหมผมจะเผาสนามกำแพงเพชรครับชากังราวชาวกล้วยไหมเลยวันนี้หนึ่งศูนย์ โอเคครับ
อะไรพี่
เอาใหม่อีกรอบ
อ๋อคุกกี้รันนะพี่ ถึงจะวิ่งแค่ไหนอะแต่ถ้าเกิดหมดใจก็แพ้พี่
ป้านี่ไส้อั่วใช่ไหม
มันไม่ใช่ไส้อั่วแล้วคล้ายๆแต่เขาเรียกทรงเครื่อง
อ๋อที่คุณเห็นอยู่นี่นะครับ คือไส้กรอกทรงเครื่องของเมืองกำแพงเพชรนะครับของดีเมืองกำแพงเพชร ผลิตจากข้าววัสดุชั้นดีนะครับแล้วก็หมูเนี่ยคัดสรรมาจากเมือง
ดูบ่อยมากเลย
เป็นวัตถุดิบชั้นเลิศ ในปัตตภีนี้นะครับทำให้รสชาติออกมากลมกล่อมอร่อยจริงๆครับคุณแจ็คเก็ตครับ
เอาไปกิน
โอ้ตลกไปไหนเนี่ยพอแล้ว
ไม่รู้